สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเรามานี่เลยค่ะ มาดูสวนชวนชมนะคะ ดอกชวนชมกำลังบานเลยค่ะ หน้านี้สวยเลยดูนะคะนี่ เราอยู่ที่บ้านสวนภูรีษานะคะ ชวนชมเต็มบ้านเลยค่ะ มีหลากหลายสายพันธุ์ โอ้ หลังเลิกงานเรามาแวะดู ชวนชมที่สวนภูรีษานะคะ ดูนะคะ ดอกเล็กๆ น่ารักมากเลยค่ะ ดูดอกเขานะคะ ลักษณะดอกของแต่ละ ต้นไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ดอกเล็กๆเลย ตัวนี้จะเป็นดอก ใหญ่ขึ้นมา สีเข้มขึ้นมาด้วย สวยเลยดอกนี้ มีหลายต้นหลายพันธุ์เลยค่ะ วันนี้เรามาเดินดูมีทั้งแบบโอ้นี่ดูโคนนะคะ โคนใหญ่มาก โคนต้นใหญ่มากเลยค่ะ แล้วก็มีดอกบ้างประปราย ลักษณะดอกอันนี้จะเป็นดอกใหญ่นะคะ ไม่ดอกเล็ก นี่อันนี้เป็นดอกใหญ่ เมื่อกี้นี่ดอกเล็กๆ อันนี้ดอกใหญ่กว่าเดิมเยอะเลยค่ะ วางเรียงรายกันเต็มพื้นที่บ้านสวนเขาเลย นี่ ต้นนี้ก็สวยค่ะทุกคน แต่ว่าพันธุ์อะไรบ้างนี่เราไม่รู้นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้นี่ต้องให้เจ้าของสวนมาอธิบายให้ฟัง เนี่ยค่ะ ดูดอกตัวนี้ก็สวยมากเลยค่ะ นี่มีจำหน่ายนะคะ บ้านสวนภูรีษานะคะ มีทั้งชวนชมมีทั้งแคคตัสนะคะส่วนนี้ นี่โอ้ต้นนี้มีแบบต้นสวยมาก ดูลำต้นนะคะ ใหญ่อวบ ใบเขียวขจีเลยค่ะ ได้น้ำฝน โอ้สวยจริงๆ ดูมุมนี้ แล้วนะคะ ฝั่งนู้นมีแต่ชวนชมเต็มไปหมดเลย นี่ใบนี้ ต้นนี้ใบแบบแปลกๆ แผ่เหมือนบอนไซเลยนะคะ คลิปนี้จะแหวกแนว คลิปนี้มาเป็นดอกไม้ แต่ก่อนจะเป็นแต่ปลูกผักข้างบ้านนะคะ อันนี้ชวนชมที่ปลูกในบ้านในสวนนะคะ อันนี้ต้นเล็กๆ ดอกก็จะเล็กๆตาม ต้นนี้ดอกสวยมากเลยค่ะ ดอกเหมือนดาว รูปดาวเลยนะคะ เกสรข้างใน นี่ดอกใหญ่ต้นใหญ่ ต้นใหญ่มากเลย นี่ค่ะ โอ้โห มีตั้งแต่เล็กใหญ่ไป นี่ค่ะ ชวนชมนะคะ นี่ต้นนี้ก็ใหญ่ดอกเยอะมาก สวยมากเลยค่ะต้นนี้ อยู่ในกระถาง กระถางใหญ่มากนะคะ อยู่ในกล้องเหมือนจะไม่ใหญ่ แต่ของจริงใหญ่มาก มีดอกเต็มต้นเลย นี่ค่ะ นี่ดอกยังไม่บานจะสีเข้มนะคะ สวยเลยค่ะทุกคน วันนี้เอาดอกไม้มาฝาก ไม่ใช่ผักสวนครัวนะคะ วันนี้เป็นดอกไม้ดอกชวนชมนะคะ นี่ ตอนนี้ก็สวยค่ะทุกคน ดอกเขาจะสวยน่ารัก ตะมุตะมิ นี่ดูนะคะ สวยมากเลย เป็นแบบเล็กๆ แต่ว่าสีสันแบบสะดุดตา นี่ค่ะ จากดอกก็จะมีต้นที่เป็นลำต้นที่เป็นแบบ ไม่ได้ตรงขึ้นมาเฉยๆนะคะ มีหลากหลายแบบ ดู นี่ ตะโกนนะคะ นี่เจ้าของสวน หันหน้ามาค่ะ เจ้าของสวน เจ้าของสวนภูรีษา เจ้าของสวนปลูกชวนชม ตอนนี้กำลังขยายกิจการทำบ่อแคคตัส <laughs> โอ้ย ทำบ่อแคคตัส ทำบ่อปลาคาร์ฟ <laughs> ผักสวนครัวก็มีเหมือนกันค่ะ ผักสวนครัว ปลูกผักข้างบ้าน จะเน้นดอกไม้ นี่จะสวยๆทั้งนั้นเลย ดูนะคะ ปลูกแบบนี้เลย นี่ ยาวเข้ามาเป็นอะไรคะ เป็นรั้วข้างถนนมาเลย ต้นใหญ่ อันนี้ต้นนี้ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆค่ะ นี่ในกระถาง อาจจะดูเหมือนไม่ใหญ่ แต่ที่จริงมันใหญ่มาก อลังการ อลังการงานสร้าง จะมีส่วน จะมีต้นเล็กๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ จะมีต้นเล็กๆจำหน่ายด้วยนะคะ ราคาก็แล้วแต่พันธุ์แล้วแต่ขนาด นี่ค่ะ ส่วนที่ยังเป็นต้นเล็กๆอยู่ นี่ค่ะ ต้นแม่พันธุ์ ต้นแรกของการเริ่มปลูกที่แรกเลยนะคะ อายุน่าจะประมาณ 17-18 ปีแล้วค่ะ ชวนชมต้นนี้ 18 จะย่าง 19 ปีดีกว่า ประมาณนี้ค่ะ เท่าอายุลูกสาวคนแรกของเจ้าของสวนเพิ่นว่า ตอนนี้จะเข้ามหาลัย นี่ สวยงาม ต้นใหญ่มากค่ะ ใหญ่จริงๆ <laughs> ใหญ่แบบเหมือนต้นไม้ มันไม่น่าจะใช่ชวนชมแล้ว ยกขึ้นไหวไหมเนี่ย ยกขึ้นยกลงน่าจะไม่ไหวแล้วค่ะ ยกขึ้นยกลงกระถางเองน่าจะไม่ไหวแล้ว นี่เรามาดูส่วนต้นเล็กนะคะ ที่มีจำหน่าย เผื่อเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะคะ นี่มีต้นเล็กๆนะคะ แล้วแต่พันธุ์ค่ะ ราคาก็จะแล้วแต่ต้นว่า พันธุ์ไหนแบบไหนนะคะ นี่ค่ะ ราคาไม่แพงค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจทักมาที่บ้านสวนภูรีษาได้เลยนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย ต้นเล็กๆ มีสองฝั่ง ฝั่งนี้ด้วยค่ะ ฝั่งนี้จะโตหน่อยนะคะ ฝั่งข้างนั้นด้านใน จะเป็นไม้ที่โตแล้ว อย่างสวยเลยค่ะ แต่ละต้น อย่างต้นนี้สวยมากค่ะ ต้นจริงสวยมากนะคะ นี่อันนี้เอกลักษณ์พิเศษอยู่ที่ใบ เหมือนของปลอมเลยค่ะทุกคน แต่ที่จริงมันเป็นของจริงนะเนี่ย สวยมากจริงๆค่ะ เขามีดอกด้วยนะ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งโน้นค่ะ นี่ฝั่งต้นใหญ่นะคะ เดี๋ยวพาไปดูอีกหนึ่งฝั่งค่ะ นี่ค่ะ เราเดินมาฝั่งนี้ของต้นที่เราว่ามันน่ารักนะคะดอกเขาก็สวยนะคะ ทุกคน ดอกก็น่ารักสวยตะมุตะมิมาก ดอกเล็กๆ นี่ดอกสวยค่ะ สีสวยเลย ใบเหมือนของปลอมเลย แต่เขาเป็นต้นชวนชมจริงๆนะคะ ฟอร์มสวยมากเลยต้นนี้ นี่ค่ะ ต้นนี้ต้นนี้ โอ้โห ใหญ่เต็มกระถางแล้วค่ะ ดูแต่ละต้นนะคะ สวยมากจริงๆเลย ชวนชม บ้านสวนภูรีษา นี่ค่ะ ต้นไม้เพื่อนจะอยู่ตามกระถางตามทางเดิน เป็นไม้ประดับบ้านได้ชั้นดีเลยค่ะ ฝั่งนี้ จะเป็นชวนชมทั้งหมดค่ะ หน้านี้หน้าฝนดอกจะยังไม่เยอะนะคะ ถ้าหน้าร้อนหน้าหนาวนี่ดอกจะมาเต็มเลย นี่ดอกเล็กๆ แต่ว่ามีเสน่ห์น่ารักมาก นี่ค่ะ สวยเลย เอาดอกไม้มาฝากค่ะ คลิปนี้เอาดอกไม้มาฝากเพื่อนๆทุกคน นี่ค่ะ มาจบกันที่สองต้นนี้ ดอกเต็มต้นเลย บรรยากาศบ้านสวนภูรีษา เอาดอกไม้สวยๆมาฝากนะคะ คลิปนี้หากเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ